พี่นุ้ยตอบได้ยังนะ
แล้วทาแล้วเขาทายังไงลูก
คาถา
บอกให้พี่หนุ่ยทาทัพพีมาให้พ่อดูหน่อยได้ไหมได้ไหมให้บอกบอก
ได้
พี่หนุ่ยทาแป้งให้ทัพพีหน่อยพิธีพิธีล้วงอะไรมามี
เอ้ยนมนมเบบีให้เลยเบบีมาเลย
ไหนไหนดูสิ
หาไหนไหนขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อย
ไหนหันมาให้พ่อดู
อุ้ย
น้องพี่ทำไปเลยน่าแล้วให้ไปดู
หนูล้วงทำไมนี่ของพ่อพ่อนะ
ให้หาวิธี
ไม่ใช่นี่ของพ่อพ่อ
ให้หาวิธี
นี่ของพ่อพ่อต่างหาก
ให้หาวิธี
ไหนมันต้องวนตรงหน้าผากด้วย
จริงด้วย อุ้ย
เอาเอา
เดี๋ยวดิเดี๋ยวที่อยู่เฉยๆดิ
เอาเอาเอา
ยิ้มหล่อด้วยสิลูกทำเสร็จแล้วต้องยิ้มหล่อด้วยไหน
เอาเอาเอายิ้หล่อด้วย
ไหนยิ้มหล่อด้วยอะ
ไปดูทำไม
อะไรนะ
พี่นุ้ยทำอะไรนะ บอกพ่อสิ
พี่หนูยอมพี่ไปดู
พี่นุ้ยทาแป้งที่หน้าด้วย ไปดูทำไม พี่ดีอยากไปดูไหม
ไอ้อยากไม่ดี
เขาหน้าเหมือนเธอ
พี่ดีอ่ะ
ไปดูนี่ไปดูกันไหมไปดูกันไหม
อืม ไปดูอะไรลูก
เดี๋ยวจะไปย่ายนะ
อะไร
อะไรของเขา ไปดูไหม
เอ้ดู
ไปดู อุ้ย เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่นมันฮอต
พี่ดูตาแป้งเลยนะ
อะไรนะ
พี่ดูตาแป้งเลยนะ
แล้วทาแล้วเขาทายังไงลูก
คาถา
บอกให้พี่หนุ่ยทาทัพพีมาให้พ่อดูหน่อยได้ไหม ได้ไหมให้บอกบอก
ได้
พี่หนุ่ยทาแป้งให้ทัพพีหน่อย
ก็ไปก็ไปเลยเหรอ
ครับ
พิธีพิธีล้วงอะไรมามี
เอ้ยนมนมเบบีนมเบบี
อะไร
นมนมของเบบี
ล้วงอะไรทำไมเสื้อเป็นโหวๆอย่างนี้มาถามมามีสิ
นมใส่ เออ พี่มามีเบบีด้วยนะ
อืม เจอไหมไหนลอง say hello baby สิ
ให้เลยเบบีมาเลย
ไหนไหนดูสิ
หาไหนไหนขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อย
ไหนหันมาให้พ่อดู
อุ้ย
น้องพี่ทำไปเลยน่าแล้ว
ธนาคารเหรอลูก
พี่ดีไปทาไหมอยากทาแบบน้องไงกลมๆ
ทาแบบน้องไหม
ไอ้ย
ถ่ายเยอะๆได้ไหม
ขอขอเมื่อกี้คือหาหัวไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมามิไปหยิบจุ้ยพิธีดีกว่า เดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมามิติดหวัดพิธีแล้วเดี๋ยวเบบีไม่สบาย โอเคไหม
ขอขอไม่ไปได้ไหมให้ไปดู
หนูล้วงทำไมนี่ของพ่อพ่อนะ
ให้หาวิธี
ไม่ใช่นี่ของพ่อพ่อ
ให้หาวิธี
นี่ของพ่อพ่อต่างหาก
ให้หาวิธี
นี่ของพ่อพ่อ
ให้หาวิธี
โนโนนี่ของพ่อพ่อต่างหาก
ให้หาวิธี
ไม่ใช่ นี่ของพ่อพ่อ
ให้หาวิธี
หนูว่าแย่งได้ยังไงแบบนี้เป็นของพ่อพ่อนะ
มามีของใคร
เอ้ยหาบ้าค่ะ
อ๋อมามีของพ่อพ่ออู้มันมือพิธีมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
เออ ล้วงได้แต่ของแบบนี้นะลูก ของคนอื่นล้วงไม่ได้เข้าใจปะ
เออ
เออครับสิลูก
ครับ
เอาใหม่สิเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เออ น่ารัก นี่ไปส่องกระจกห้องเขา
ครับพีทำอะไรเนี่ย
ออกมาหนูไปเข้าห้องพี่ทำไม
ครับพีมาดูซิอุ้ยอาพีมานี่
เห็นพี่นุ้ยทาแป้งสีเหลือง
เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่าพี่พี่พี่กาพี่พี่กาเป็นซูเปอร์แมนไปละ
กลายเป็นซูเปอร์แมนเหรอ ไหนขอพ่อดูหน่อยสิ
พี่พี่กาพี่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 ปอมพี่ปอมตัวพี่ปอมตัวไปสู่พี่พี่ปอมตัวพี่ปอมตัวไปพี่เหมือน
ฮะ โอ้ย อ้าว เด็กพม่ามาจากไหนอะน่ะ
เด็กเด็กเด็กพี่ฟ้าท้าไปให้
อ๋อ พี่ฟ้าทาให้เหรอ
พี่ฟ้าท้าให้
โอ้ยพี่ฟ้าก็ต้องวนอย่างนี้ด้วย วนอย่างนี้
ไหนขอดูหน่อยสิพี่คะพี่คะทายังไงให้
ไหนมันต้องวนตรงหน้าผากด้วย
จริงด้วย อุ้ยมีตรงมีตรงจมูกด้วยนี่นาพ่อเพิ่งสังเกต
มันต้องเป็นนี่ตรงนี้ด้วย
ดูดูดู
ไปไปไปขอเปล่า
พอด้วย
อ๋อ ยังไม่ครบ
ต้องวนตัวต้องผักด้วย
ต้องมัดจุกก่อนถึงจะเห็น
โอ้ต้องมาจุกด้วย มาจุกด้วยลูก
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยต้องมัดจุกก่อนอย่าไม่เห็นนะ โอ้โห ไม่ครบไม่ครบ พี่ฟ้าทำไม่ครบ มาต้องมัดจุกก่อนอย่ามองไม่เห็นตรงหน้าผากนะ
พี่เที่ยวหน่อย
เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวที่อยู่ที่อยู่เฉยๆดิ
เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอลูก
เอา
เอาโอ้
จริง
โอ้
นี่พิธีมาแล้ว
เอาเลยมาแล้วนี่ไง
มาแล้ว
ของพี่ไหมลูกฮะ
อ่า เออวนวนต้องวน่วนอย่างนี้ตายแล้ว
นี
หน้าแล้วน้องพีตกใจ
ดูหน้าดูหน้า
พี่นุ้ย
โอ้หล่อเลย
ดูกระจกดูกระจก
ไหนไหนไหนไป
ดูกระจกเอาเอาพี่ให้ดู อุ้ย โอ้โห
หล่อไหม
ไหนยิ้มด้วยยิ้มหล่อด้วยสิลูกทำเสร็จแล้วต้องยิ้มหล่อด้วยไหน
ฮ่า เราเราเรายิงหล่อด้วย
ไหนยิ้มหล่อด้วยอ่า
หล่อด้วย
ดูนุ้ยนุ้ยมันทาอย่างก็ใส่หน้ากากไงไม่น่าไม่น่าน้องพีมันตกใจ
นี่แป๊บนึงอ่ะกิน
เอากินยาเหรอ
กินยา
มาไม่ มาไม่
เอาพี่จะกินเองปะเนี่ย
ดูชัดๆหน่อยสิลูกยิ้มให้พ่อทีนึงก่อน
เดี๋ยวไป
ยิ้มให้พ่อทีนึงก่อน
ไม่ไม่ดูดู
แล้วก็ไปเลย
อะไรนะลูก
ให้อุ้มเขาไปดูในห้องน้ำได้ไหม
อุ้มไปดูกระจกชัดๆในห้องน้ำเหรอ โอเคได้มา แล้วหนูจะตกใจตัวเองไหมเนี่ย
เธอไม่ตกใจ
ไม่ตกใจอ่ะ งั้นเดินตามพ่อมาเนี่ย เดินตามพ่อมา เดี๋ยวพ่อไปเปิดไฟให้ในห้องน้ำ เอาพ่ออุ้มเลย
พ่ออุ้มดูกระจกเลย
พ่ออุ้มดูกระจกเลย สว่างสว่างเอาสว่างเลยนะ
สว่างเลย
สว่างสุดๆไปเลยนะ
สว่าง
เปิดเลยนะมาเข้ามาตามเข้าไป มาพ่ออุ้ม
พ่ออุ้มดู
หนึ่ง ไปพ่ออุ้ม
ดู
หนึ่งสองสามทะแดมพำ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 ยิ้มหวานทีนึงได้ไหม
อย่าล้างมือได้ไหม
ล้างมือทำไมลูก
เพราะว่ามือมันไม่สะอาด
อ๋ออ่ะ
ไม่สะอาด
อ่ะอ่ะล้าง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 สิเอามือไปใกล้ๆอืมโอเคโอเคไหมโอเคยังสะอาดยัง
อ่ะ
โอเคแล้ว
หนุบหน้า
หนาพอแล้ว เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเลอะไป.